อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะครับ
ช่องแฟมิลี่บ้านฉันวันนี้เรามาคนเดียวนะครับ เพื่อนไปเที่ยวนะครับ เราก็มานับลูกกุ้งกันตัวผู้ตัวเมียนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ แล้วก็กินกันตรงนี้ กดตะ กดบ้าน เนี่ย มาเลยตามมาเลย ตอนนี้เราก็ไม่มีผู้ช่วยนะเราต้อง เนี่ยเราถึงบอกกุ้งถ้าใคร อยากซื้อเราก็สั่งมาได้นะครับ ครับมาเร็ว วันนี้นะครับตามมาเลยเราจะไปในโคตะกันนะครับ สองกุ้งมันเตือไปที่สงขลานะครับตัวหนึ่งนิ้วตัวตัว กินไม่ออกกินไม่ออกตัวนี้สามบาทมันเลยเราก็มานับใหม่นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า
ที่ลงไป
สามสิบ สามสิบห้าเต็มตัวนะสามห้า
เนี่ยตัวละสามบาทนะครับ สั่งได้รับราคาไม่แพงนะครับ
สี่ แปดสิบ
นับนี่นี่ นี่เด่นเลย
สิบห้า ยี่สิบห้า
เนี่ยลูกกุ้ง
สี่สิบ
หาตู้ทำด้วย ทำอะไรลงไปกับฉันได้
ห้าสิบห้าห้าสิบเจ็ด ก็ห้าสิบแปดเลย
เนี่ยนี่ครับกุ้ง
จะไปก่อนลูกกุ้งบอกเร็วตัวละสองสามบาท
ตัวสองสามบาท
ไซส์หนึ่งนิ้วนะฮะ
เดินตามผมไปเลยนะครับ
เต็มมา มาฮะพี่พี่
มีขยะออก
เลือกเร็วเร็วเร็วจริงไม่ปล่อย เลือกขยะนะ ดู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  ดูนะฮะ โอ้ หมายก็โอ้ <laughs> ที่หลังกาเลยกู
มีนี่กุ้งไหมเนี่ยกูตะ
ฮะ กุ้งเนี่ยกุ้งกามแดงลูกมันสีแดงแล้วหนูลูกกุ้งเลยนะติดไหมบัตรหนึ่งนั่นแหละ
โอ้ เนี่ยเดียว อย่างทุกตัวมันหัวมันเลย
เล่นเส้นมัน เดี๋ยวทำไม่ แค่นั้นเดี๋ยว ไม่เลย
ไปไปนี่นี่ก็จะ
เพลงก็ได้พวกเนี้ย
เนี่ย เนี่ยกุ้งส้ม ส้ม
แต่รสชาติไม่ต้มนะ
อืม นี่อันนี้เราก็พาไปปล่อยนะครับ โอ้อาจารย์
หนึ่งร้อยใช่ไหมเนี่ยวันอาทิตย์นะ กี่ไหม
หน่อไม้ มาแล้ว
นออะไร
เอาบิชูเอาบิชูเอาบิชู
เออจังมันไป ระวังมดดำซึ่ง เหล็กก็ได้แต่ผมว่าขึ้นบันไดดีกว่านะน้องชาย
โอ้โดนพิษ
น้องชายน้องชายอย่าดื้อเลย
เราขึ้นถัง
เดี๋ยวมันตกลงมานี่กินช่วงนี้ดีกว่าน้องชายเดี๋ยวพี่ทำให้มาน้องชายเอา
ในมือ
ต้องอย่าอย่าโอเคน้องชายขึ้นไป กินมันต้นเลยสดกว่านี้ไม่มีแล้ว
หวังหมดเหลวเร็ว เรียบร้อยแล้วครับ บ๊ายบาย